ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องยางพาราพารวยเกษตรบ้านๆนะครับ เอ่อ หลังจากคนน้ำกรดนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิป ทักทายท่านผู้ชมนะครับ อ่า รู้สึกว่า แฮปปี้นะครับ รู้สึกว่าแฮปปี้ มีความสุขในใจนะครับ มีความสุขในใจ ที่ ได้มาสวนยางนะครับ ก็ทุกครั้งนะครับ ที่เขามาสวนยางก็รู้สึกว่า ม่วนนะครับม่วน ครับปีนี้แฮ่งม่วนนะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่า ราคายางนะครับ ราคายาง ขึ้น ขึ้นแบบ ขึ้นขึ้นแรงนะครับ อ่าตั้งแต่ผมมากรีดยางตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนาะก็บ่เคยพ้อปีนี้ อ่าถือว่า ราคาดีกว่าหมู่นะครับ ผมก็กรีดยางมานี่ก็ อ่าสิบปีนะครับ ปีนี้ราคารู้สึกว่า อ่าขึ้นแรงอีหลีนะครับ ราคาตอนนี้ราคาโรงงาน เอ็นเทค มุกดาหารวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เมื่อวานเนาะ มื้อนี้ยี่สิบเก้าราคาอยู่ที่หกสิบบาท เอ้ยหกสิบเอ็ดบาทนะครับ อืม หลายๆ อ่า หลายๆบ่อนนะครับ ราคา ก็ประมาณตอนนี้ก็อยู่ที่สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ อ่าแนวโน้มอ่าสิขึ้นอยู่สี่สิบบาทก็เป็นได้นะครับคันมันขึ้นจั่งซี้ไปเรื่อยๆเนาะ อ่าคันมีบ่อนใด ซื้อขายยางสด ราคาสี่สิบบาทก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับ อ่าจังหวัดใดบ่อนใดที่เพิ่นซื้อตอนนี้นะครับ ราคาสี่สิบบาทขายสดนะครับบ่แม่นค้างคืนนี่คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับ แต่ว่าอยู่แถวบ้านนี่ก็ยังบ่ทันถึงนะครับ แต่ว่าก็คัน อ่าขายยางรอบหน้านะครับขายยางรอบหน้า อ่าวันที่หกมิถุนายนนะครับ ก็ถ้าลุ้นเบิ่งว่าราคาสิฮอดบ่เนาะ เพราะว่าขายครั้งที่แล้วนี่ ราคาสามสิบหกบาทนะครับห้าสิบแปดสตางค์เนาะ อ่าอันนั้นก็ราคาโรงงานก็ยังบ่ทันขยับแรงปานใดนะครับตั้งจากนั้นราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เออ ตอนนี้ก็น่าสิอยู่ประมาณสามสิบแปดบาทแล้วล่ะครับ คิดว่า นะครับ ตอนนี้หลายๆส่วนก็ หลายๆร้านนะครับหลายๆบ่อนเขาเจ้าก็รับซื้อกันอยู่ประมาณนี้นะครับสามสิบแปดบาท ก็คิดว่าบ่หลุดสาม สามสิบหกบาทนะครับขายยางสดเนาะ ราคาค้างคืนก็บวกเข้าไปอีกครับประมาณสองบาทถึงสามบาทนะครับ แต่ว่าคันบ่อนใด ซื้ออยู่สี่สิบบาทขายสดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับ อันนี้ก็เพิ่งได้กรีดไป ขายแล้วก็มากรีดไปได้ประมาณสี่มีดนี่แหละครับ สี่มีดก็บ่ทันไหลคล่องปานใดครับพี่น้อง เออด้วยสาเหตุที่แบบว่าอากาศมัน อ่าเปลี่ยนถ่ายจากฤดู อ่าร้อนมาเป็นเข้าสู่ฤดูฝนเต็มโตก็บ่รู้เนาะเพราะว่ามันมันยังบ่ทันเย็นปานใดนะครับอุณหภูมิตอนนี้ช่วง ช่วงมากรีดอ่ายางก็ประมาณ อ่ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดครับมื้อเช้านี่ยี่สิบแปดองศามันก็รู้สึกว่า ยางบ่ทันออกนี่ขนาดสี่มีดนะครับท่านผู้ชมนี่ ก็ยังได้แค่แค่บ่ทันครึ่งเลยครับนี่ สี่มีดละ อ่าก็ เป็นเหตุอีกเหตุหนึ่งนะครับที่แบบว่าราคายางมันขึ้น ก็ย้อนว่าสภาพ อากาศแน่ความแห้งแล้งปีที่แล้วแน่ที่แบบว่าผมไปถ่ายคลิปก่อนหน้าหั้นเนาะ ที่ต้นยางมันใบหล่นสองรอบนะครับ ตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับฝนมาแล้ว เอ่อ ผมไป เอ่อส่องเบิ่งอีกนะครับของน้องสาวที่ใบหล่นหลายๆนะครับ กะป่งแน่นะครับใบกะป่งเริ่มป่งแน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็ เอ่อป่งบ่บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ สามสิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับนอกนั้นก็คือเบิ่งงาแล้วก็คือสิหักสิตายไปเลยนะครับ โดยรวมก็คือว่า อ่าสิตายมากกว่ารอดนะครับคันฟื้นมาก็อาจสิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเรากรีดก็ คือสิบ่ได้น้ำยางคือเก่านะฮะ อันนี้ก็ด้วยเหตุผลหนึ่งที่เฮ็ดให้ยางปีนี้มัน มันขยับขึ้นก็ย้อนว่า ผลผลิตแต่ละท้องท้องที่แต่ละจังหวัดนะครับ อ่าเกือบเกือบอ่าทุก เกือบเกือบทุกภาคแหละครับทราบเบิ่งข่าวนี่ ก็คือโดน อ่าสภาพอากาศแห้งแล้งมันก็เลยเฮ็ดให้ อ่าปริมาณน้ำยางนี่สิออกสู่ตลาดนี่ อ่าบ่หลายส่ำเก่านะครับอาจสิหายไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับ เออ มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งอยู่นะครับอีกผลหนึ่งก็อาจจะเป็น ในส่วนที่รัฐบาลเพิ่นเข้ามาเบิ่งดูแลก็ได้เนาะ เออ ด้วยเหตุผลหยังก็บ่รู้นะครับแต่ที่รู้เฮาก็คือว่าได้ราคาดีนะครับ อ่าแค่นี้เฮาก็ รู้สึกว่าม่วนแล้วนะครับม่วนแล้ว เอออันนั้นมันเป็นเหตุที่เฮาบ่ต้องไป คิดให้มันหลายนะครับที่เฮาต้องมาคิดมาเบิ่งก็คือสวนยางของเฮานี่แหละครับพี่น้อง เออเฮ็ดจั่งใดก็ได้นะครับเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้สวนยางเฮานี่ อ่า ได้ ผลิตน้ำยางให้มันหลายๆเนาะเอออย่าไปคิดหยังหลายนะครับ ปฏิบัติมาดูแลต้นยางของเฮานี่ให้มัน อ่าน้ำยางออกดีนะครับ อ่าก็ต้องมีเหตุมีผลมันก็คือว่าต้องดูแลใส่ปุ๋ยบำรุงให้มันดีๆเนาะ อ่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองนะครับเป็นปีทองของชาวสวนยางเฮาเนาะ ราคามันดีนะครับราคามันดี เออผมก็บ่เคยพบเคยพ้อเทื่อราคา สามสิบหก บาทนะครับ แต่แนวโน้มก็สิขึ้นไปฮอดสี่สิบอีกอันนี้ก็คือว่า เป็นปีทองของชาวสวนยางเฮาเลยนะครับ อ่าปีที่แล้วของผมก็ อ่าเว้าย้อนหลังอีกแล้วกันนะครับอ่าทบทวนหาบางคนที่ อ่าเพิ่งเข้ามาชมเนาะอ่าคันเป็น เอฟ ซี เก่าหรือว่าท่านผู้ชมที่ได้เบิ่งแล้วผมก็เคยลงคลิปไปแล้วว่าปีที่แล้วนี่ ของผมก็ อ่าที่บันทึกนะครับที่บันทึกไว้เฮ็ดบิลไว้นี่ปีที่แล้วได้ประมาณเก้าตันนะครับ รวมๆแล้วก็ได้เก้าตันเบิดปีได้ครับสิบเดือนเนาะสิบเดือน ขายประมาณยี่สิบสองครั้งนะครับในลานประมูลก็ได้อยู่ประมาณ สองแสน กว่านะครับ สองแสนสอง ประมาณนี้แหละครับ แต่ยางทั้งเบิดประมาณเก้าตันเนาะปีนี้บ่รู้ว่าปริมาณน้ำยางสิลดบ่เนาะ โดยสาเหตุที่แบบว่า อ่า นี่แหละครับใบเริ่มอ่าใบมันหล่นเนาะใบมันหล่นบ่รู้ว่ามันสิคืนเร็วบ่แต่ว่าผมก็ ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยประมาณสาม สามสี่อาทิตย์แล้วได้ครับนี่ตั้งแต่ฝนมาผมก็เริ่มใส่ใส่เร็วเลยนะครับเพราะว่าอยากให้ อยากให้ต้นยางมันได้กินอาหารไว้นะครับได้กินปุ๋ยไว้นี่ใบก็เริ่มสีหนาขึ้นอยู่ตอนนั้นใบมันเริ่มบางๆนะครับ อ่าใบเริ่มมันหล่นเนาะผมก็เลยแบบให้ปุ๋ยมันเร็วตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดอ่อนแล้วนะครับ ใบก็เริ่มสีหนาๆขึ้นจักหน่อยแล้วแต่กี้บางเลยครับใจเห็นแล้วใจหายคือกันอยู่ดีที่ว่าฝนฝนมันมาเร็วเนาะ เออฝนมาเร็วจักหน่อยมันก็เลย อ่าช่างอ่าบ่บ่หล่นอีกนะครับใบก็ได้ เออ มาเว้าเรื่องเรื่องยางนี่นะครับอ่าผมก็อยาก อ่าสนับสนุนนะครับเพราะว่าก็ตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกที่เฮ็ดช่องนี่แล้วล่ะครับว่า อ่าช่องผมนี่ก็คือสนับสนุนนะครับและก็แนะนำ ให้ พี่น้องนะครับให้พี่น้องชาวเกษตรสวนยางเฮานี่หรือว่าชาวเกษตร อ่าทุกคนที่มาอยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่า กลับมาจากกรุงเทพหรือว่า อ่าคิดอยากปลูกยางนะครับหรือว่ามีความลังเลนะ ให้ตัดสินใจปลูกยางนะครับ อ่าเพราะว่าหยังเพราะว่าตัวนี้นะคือเป็นแหล่งรายได้เป็นแหล่งรายเดือนนะครับ เป็นแหล่งรายเดือนของชาวเกษตรกรเฮานะครับ เออคันเฮ็ดอย่างอื่นนะครับคันเฮ็ดอย่างอื่นอันนี้ก็ เว้าแรกก็เว้าอีกนะครับเฮ็ดอย่างอื่นมันเป็นรายปีนะครับ มันเป็นรายปี อ่าก็มีแต่ยางนี่ครับที่ตอบโจทย์อ่าชาวเกษตรกรเฮา ที่มันเป็นรายเดือนนะครับที่มันเป็นรายเดือนที่แบบว่าให้เฮาได้ใช้ได้สอยนะครับคันเหลือหลายก็ได้ อ่าเก็บได้ออมนำนะครับ อ่าอยู่บ้านต่างจังหวัดนี่ก็มีแต่ยางนะครับ อ่ามีแต่ยางที่ตอบโจทย์อีหลีบ่ต้องไปค้นคว้าบ่ต้องไปลองผิดลองถูกนู่นนี่นั่นให้มันเมื่อยนะครับบ่ต้องไป อ่าคิดสิปลูกอ่ากล้วยหอมทองหรือว่าไปปลูกอินทผลัมหรือว่าไปปลูกโกโก้อย่างนี้นะครับผมเห็นหลายๆคนหมู่พวกผมนี่ ก็แบบว่าอยากแหวกแนวลองผิดลองถูกนี่แหละครับ อ่าไปลงทุนหลายๆอย่างนะครับกล้วยหอมทองแน่โกโก้แน่ ซุมื้อนี้ก็คือ มะนองมะแนงนะครับโกโก้ก็ตัดถิ่มเบิดแหละเออ อ่ากล้วยหอมทองก็บ่รู้ว่าสิไปรอดบ่นะครับแต่ว่าทุนที่ อ่าลงไปนะครับ ทุนที่ลงไปน่ะก็เบิดหลายแสนแล้วแต่ว่า มันก็ได้นับหนึ่งใหม่อยู่ซุปีนะครับบ่คือยางเด้ เออยางเฮานี่นับหนึ่งนะครับแล้วก็ สอง สาม สี่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับมันสิมี อ่าค่อยๆนะครับค่อยๆ สร้างค่อยๆก่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมันสิ อ่าแน่นไปเรื่อยๆรายได้ก็สิเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่าคันเฮาดูแลได้นะครับเฮากรีดปีหนึ่งปีสองปีสามไปนี่ยางยางยางเฮาก็สิเพิ่มปริมาณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่าช่วงแรกๆก็เฮาก็ต้องหาอาชีพแนวอื่นเสริมอยู่นะครับหาแนวอื่นมาเสริมปลูกมันปลูกนั่นปลูกนี่เสริมนะครับแต่ว่าบัดเฮา อ่ายางเฮาอายุหลายแล้วมันอยู่โตแล้วนะครับ อ่ามันก็เป็น อ่ารายได้หลักของครอบครัวไปเลยนะครับ ยางของผมนี่ก็ยางบ่หลายปานใดนะครับยางตัวนี้พื้นนี่ก็ อ่าแปดไร่นะครับคันท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ อ่าบ่ทันรู้นะครับอ่าคนที่เป็น เอฟ ซี ตั้งแต่เบิ่งตั้งแต่เริ่มแรกก็ ก็คือสิรู้แล้วนะครับอันนี้พื้นที่ผมนี่ประมาณแปดไร่นะครับ แปดไร่ปลูกอ่า เจ็ดคูณสามนะครับระยะพันสองหาหนึ่งนะครับปลูกปีห้าสามตอนนี้ก็อายุสิบสี่ปีนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น อ่าถือว่าถือว่าเป็นเป็นแหล่งรายได้หลักของผมนะครับก็คือยางนะครับแต่กี้ก็มีมันนะครับผมก็เสริมแรกๆผมก็เสริมโดยมันนะปลูกมันเสริม อ่าหลังจากนี้เริ่มสิเบิดสิเบิดแล้วนะครับผมก็ โละนะครับโละมันนี่ ที่เห็นทางพุ่นนะครับผมก็ปลูกยาง ยางน้อยขึ้นมาแล้วครับอายุประมาณอ่าสี่ปีแล้วนะครับ และลงไปทางใต้อีกนะครับประมาณหกไร่นี่ ผมก็ปลูกยางตั้งแต่ปีใดปี ปีหกห้านะครับประมาณนี้ก็เข้าปีที่สองแล้วนะครับ อ่าผมก็ทยอยปลูกยางให้เบิดแล้วนะครับ อืมเพราะว่ารู้สึกว่า ยางนี่มันมันตอบโจทย์นะครับมันตอบโจทย์ มันตอบโจทย์ก็แนวอื่นนะครับเออ อ่าเพราะว่าผมลองสังเกตอ่าคนที่ อยู่ในบ้านนี่นะครับคันคนใดมียางนะครับคันคนใดครอบครัวใดมียางนี่รู้สึกว่าครอบครัวนั้นนี่สิยกสถานะ อ่า ขึ้นได้เร็วนะครับขึ้นได้เร็วกว่าเฮ็ดแนวอื่นอยู่นะครับจากเมื่อก่อนอาจสิบ่มีปานใดนะครับหลังจากแต่มีมียางได้กรีดยางแล้วรู้สึกว่าครอบครัวนั้นก็รู้สึกว่าสถานะเขานี่ อ่าดูดีขึ้นนะครับ เบิดหนี้เบิดสินนะครับ ก็สามารถซื้อรถซื้อเรือหยังได้จั่งซี้นะครับถ้าสังเกตหลายๆคนนะ แต่ว่าคันคนที่สังเกตคนที่แบบว่าเฮ็ดแนวอื่นปลูกแนวอื่นนะครับ ที่บ่แม่นยางน่ะก็คือแบบว่าบ่ค่อยเห็นเขาเจ้ามั่นคงปานใดนะครับเออก็คือเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆเนาะเออยางของเอ่อผมก็ยังเสียดายอยู่ของหลานนะครับของหลานที่แบบว่าตอนแรกก็คือสิปลูกยางนั่นล่ะครับ คือสิปลูกยางเอาเงินไปลงทุนซื้อเบี้ยยางแล้วสองหมื่นเนาะสองหมื่นเอ่อสองหมื่นก็ได้เบี้ยยางหลายเติบนะครับ ตอนนั้นก็คือว่าราคามันดีนะครับ ราคามันประมาณสามบาทนี่แหละบัดนี้เขวนะครับเขวเออเอ่อตัดสินใจจั่งใดก็บ่รู้นะครับ ขนาดเอ่อลงทุนไปซื้อเบี้ยยางมาเรียบร้อยแล้วเดะเออบัดนี้เพิ่นยังเอ่อเอาดินนะครับ ไปปลูกมันนะครับ เอาดินไปปลูกมัน เบี้ยยางที่ได้มาก็บ่ค่อยสนใจบ่ค่อยดูแล เอามาปลูกเอ่อก็มะน่องมะแน่งนะครับเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็คืออ่ายางก็คือบ่ได้เลยตอนนี้ก็คือ ยางก็ตายเบิดเลยครับเออญ้อนแบบว่าบ่เอาใจใส่เนาะบ่เอาใจใส่บ่ค่อยดูแลบ่หนักแน่นที่สำคัญก็คือแบบว่าใจบ่หนักแน่นนี่แหละครับ ก็คือเสียดายแทนอยู่เงินตั้งสองหมื่นนะครับ หายไปเลยเออทั้งที่แบบว่าตัดสินใจแล้วแต่ว่าบ่หนักแน่นนะครับอ่าคันเราเขวนะครับคันเราเขวบ่หนักแน่นนะครับ ตามแต่ราคาเห็นราคานั่นดีก็อยากปลูกนะครับ เห็นราคานี้ดีก็อยากปลูกเออใจบ่หนักแน่นเออเพราะว่ายางนี่มันก็มีขึ้นมีลงนะครับอืมคันเราเขวคันเราบ่หนักแน่นนี่มันก็เอ่อเราก็เฮ็ดให้เรานี่บ่ใส่ใจนะครับ ฉะนั้นเวลายางยางขึ้นยางลงนี่ก็อย่าไปสนใจนะครับ พี่น้องเราต้องหนักแน่นนะครับเราต้องหนักแน่นเออจั่งใดละอ่ายางกิโลละสิบสามบาทสิบห้าบาทเราก็ต้องปลูกครับก็คือจั่งซี้ล่ะครับคันราคามันขึ้นเราก็จั่งบ่เสียโอกาสนะครับอ่าแล้วก็คือตอนนี้ล่ะครับ ราคามันมันลงเดะบาดนี้อ่าจากสามบาทสามบาทห้าสิบตอนนี้ราคาลงอยู่ร้านนี่รับซื้ออยู่อ่าบาทสี่สิบหนึ่งนะครับเออมันมันก็คือว่ามันมีขึ้นมีลงอะนะครับ แต่ว่าคันเราอ่อนไหวไปตามกับราคานี่เราสิเฮ็ดอันหยังก็แบบว่าบ่บ่เต็มที่นะครับบ่เต็มที่เออเพราะว่ามันนี่มันก็ปลูกไปเรื่อยๆนะครับปลูกใหม่อยู่ซุปีเออคันเราตามตามแต่ราคานี่เออว่าสิลงยางก็บ่ได้ลงญ้อนว่าตามราคามันนะครับบัดนี้มันมันลงก็ยังเห็นอ่าเห็นยางราคาดีก็อยากมาปลูกยางอีกแหละมันก็เลยแบบว่าบ่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ฉะนั้น อ่าหัวหน้าครอบครัวนะครับ ก็ต้องมีความหนักแน่นนะครับ มีความหนักแน่น อืมยางสิขึ้นสิลงนี่ก็ต้องปลูกไว้นะฮะต้องปลูกไว้ เออเพราะว่าหัวหน้าครอบครัวนี่คันตัดสินใจ อ่าผิดแล้วนะครับ มันก็บ่เฮ็ดให้ อ่าครอบครัวนะ บ่มีแหล่งรายได้ที่ดี แต่ว่าคันหัวหน้าครอบครัวใด ที่แบบว่าตั้งใจทำมาหากินนะครับบ่ยุ่งกับพวกยาเสพติดนะฮะและตัดสินใจปลูกยางนี่อนาคตนะครับ มันเฮ็ดให้ครอบครัวนั้นนะครับ สามารถที่แบบว่าปลดหนี้ปลดสินได้นะครับ ทางช่องยางพาราพารวยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้สำหรับคนที่แบบว่าคิดอยากปลูกยางนะครับ ในช่วงนี้ก็กำลังนะครับกำลังสิเริ่มปลูกยางกันเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วนะฮะเบี้ยยางก็ตอนนี้ก็น่าสิอยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบบาทประสิประมาณนี้นะครับ คันไผนะครับคิดริเริ่มสิปลูกแล้วก็ลงมือปลูกเลยครับอย่าลังเลนะครับ คันเฮามีดินนะครับมีดิน เท่าใดนะครับพอพอกัดแขวใส่นะครับพอ พอลงทุนนะครับ ยืมก็ยืมก็ แนวอื่นเฮาก็เป็นหนี้นะครับอ่าเป็นหนี้ปลูกยางนี่ผมก็ว่ามันก็สมควรนะครับ มันก็สมควร เออแนวอื่นเฮาก็ยังเป็นหนี้ได้เนาะอันนี้เป็นหนี้แล้วมันมี อ่าบ่อนแหล่งรายได้เฮาในอนาคตนี่ผมผมว่ามันก็สมควรนะครับ เฮ็ดงานบ่อนอื่นน่ะเขาเจ้าเขาเจ้าเป็นคนกำหนดเงินเดือนให้เฮาเดะครับ แต่ว่าคัน อ่าเฮ็ดสวนยางนี่เฮาเป็นคนกำหนดเงินเดือนของเฮาเองเดะครับพี่น้อง เออ อ่าคันเฮาอยากได้เงินเดือน สามหมื่น นะครับ อยากได้เงินเดือน ห้าหมื่นจั่งซี้เฮาก็กำหนดเองเลยเอออย่างขี้ฮ้ายนี่คันอยากได้เงินเดือนอ่า สามหมื่น นะครับ อ่าอยากได้เงินเดือน สามหมื่น ก็ปลูกไปเลยนะครับจักพันต้นนี่ อ่าพันต้นนี่ผมว่าได้แน่นอน สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น เลยนะครับ เอาเอาราคายี่สิบบาทอ่าว่ากันนี่เนาะ อ่าคันเฮ็ดงานแนวอื่นนี่อ่าพู้นแหล้วผู้จัดการหรือว่าเจ้าของบริษัทเขาเจ้าเป็นคนกำหนดราคาเอ้ยกำหนดเงินเดือนให้เนาะ แต่ว่าอันนี้เราสามารถกำหนดนะครับกำหนดอ่าเงินเดือนของเราเองได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าเราได้เป็นนายของเจ้าของนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้ อ่าท่านผู้ชมนะครับ หรือว่าพี่น้องชาวสวนยางเราที่กำลังอยากคิดปลูกนะครับ อยากคิดปลูกอยู่ก็ขอให้สู้ๆและก็ตั้งใจ นะครับ ตั้งใจปลูกดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยให้มันดีๆนะครับ อ่าคันเราบำรุงดีๆบ่ฮอดเจ็ดปีก็สามารถกรีดได้นะครับ ว่าแต่ วัดระยะนะครับ อ่าวัดระยะนี่ วัดระยะต้นนี่สี่สิบห้าหรือห้าสิบเซนได้ก็สามารถกรีดได้นะครับ ของผมนี่กรีดประมาณช่วง ยางอายุหกปีหนึ่งได้ครับท่านผู้ชมนี่บ่ทันฮอดเจ็ดปีผมก็กรีดแล้วเนาะ เออฉะนั้นเราก็ต้อง อ่าขยันหมั่นดูแลให้มันดีๆนะครับ เพราะว่าต่อไปเนี่ยคือแหล่งรายได้ของเราเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้แล้วกันเนาะครับ อ่าฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้กับช่องในเด้อขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ